สวัสดีค่ะ ทำดีให้เธอ เพราะรักเธอจนมากมายใจมีเท่าไร ก็ทุ่มเทไปเท่ากัน ไม่คิดว่าเธอจะตอบแทนอย่างนั้น ด้วยการจะไปจากฉัน โดยง่ายดาย เธอมีเหตุผล ว่าฉันมันดีมากไป ดีเกินหัวใจ ที่เธอจะมาร่วมทาง ก็รู้ความจริงเธอต้องการเลิกรา ก็เลยมาอ้างว่าฉัน ดีเกินไป เธอชอบคนเลวหรือไง ก็ใครที่เธอต้องการหรือเป็นพวกเดียวกัน บอกให้ฉันเข้าใจได้ไหมชอบคนเลวเหมือนกัน ก็คงอยู่กันได้นะ ขอให้เธอรักกัน จนตาย ในชีวิตใครเคยเจอคนเลวบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวช่วยยุ้ยร้องด้วยนะคะ เธอมีเหตุผล ว่าฉันมันดีมากไป ดีเกินหัวใจ ที่เธอจะมาร่วมทาง ก็รู้ความจริงเธอต้องการ เลิกรา ก็เลยมาอ้างว่าฉัน ดีเกินไปอ้าวเธอชอบ ดังๆค่ะ เก่งมาก ชอบคนเลว เยี่ยมมากค่ะ ขอให้เธอรักกัน จนตายอีกทีหนึ่งเธอชอบคนเลวหรือไง ก็ใครที่เธอต้องการหรือเป็นพวกเดียวกัน บอกให้ฉันเข้าใจได้ไหมชอบคนเลวเหมือนกัน ก็คงอยู่กันได้ นะ ขอให้เธอรักกัน จนตาย ขอให้เธอรักกัน จนตาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ยุ้ยปัทมวรรณค่ะ โอ้ยตื่นเต้นจุง ก็ ดีอุ๊ย ลูกสาววิ่งมา ขอรับดอกไม้ลูกสาวแป๊บนึงนะคะ
ไหน อ๋อ
ขอบคุณนะคะ พี่มี่หันไปสวัสดีทุกๆคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย
เออ เออ ไหน เออใช่
ขอบคุณค่ะ
มีตุ๊กตา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยยุ้ยร้องเพลงด้วยนะคะยุ้ยแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งนะคะ พอมายืนอยู่ตรงนี้แล้วแบบนึกถึงสมัยตอนออกเทปเนาะ <laughs> ใช้คำว่าเทปนี่คือรู้อายุเลยอุ๊ยขอบคุณค่ะ
เออ ฉัน อืมก็มีรถแต่ที่ทำ
ขอบคุณค่ะ ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงสมัยก่อนนี้มากๆเลยนะคะ ตอนที่ เอ่อตอนออกเทปอะเนาะตอนนั้นคือมันเป็นความความสุขความทรงจำที่ดีเป็นความสวยงามมากๆเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยวงการเพลงบ้านเราค่อนข้างคึกคัก มีศิลปินเยอะมีค่ายเพลงหลายค่ายนะคะ แต่ว่ามันก็จะแบบมีการแข่งขันกันบ้างอย่างเช่น พอค่ายหนึ่งเปิดตัวศิลปินปุ๊บ อีกค่ายหนึ่งก็จะออกมาสู้ปั๊บอะไรแบบนี้มันก็จะมีความฟาดฟันกันเบาๆ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการตลาด จริงๆแล้วศิลปินทุกคนก็คือรักกันนะคะบางทีก็กรี๊ดกันเองเป็นแฟนคลับกันเองด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็มีข้อดีนะคะ มีศิลปินเยอะมีค่ายเพลงเยอะ ก็มีนักแต่งเพลงเก่งๆเยอะ แล้วเพลงเมื่อก่อนเนาะเพลงรุ่นเราอะเนาะ <laughs> มันเพราะจริงๆนะ ไม่ว่าจะฟังประโยคไหนท่อนไหนมันใช่มันโดนไปหมดเลย เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวงการเพลงไทยเลยค่ะ เหมือนเพลงเมื่อกี้ที่ร้องก็ชื่อว่าเพลงชอบคนเลว ก็ร้องเพลงนั้นมาตั้งแต่อายุสิบแปดนะคะ จนตอนนี้ก็ <laughs> ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอายุนะคะ ก็ ร้องเพลงชอบคนเลวตอนอายุสิบแปดเนี่ยมันก็จะ มีความรู้สึกเจ็บ แต่พอร้องเพลงชอบคนเลวตอนที่มันผ่านไปเกือบสามสิบปีในวันนี้เนี่ย มันเจ็บน้อยลง แต่มันเข้าใจโลกมากขึ้น มันรักตัวเองมากขึ้น ใครที่มันเลว ใครที่มันชอบคนเลวก็ปล่อยมันไปเลยจริงไหมคะ เราอยู่ในวัยนี้นะคะเราต้องรักตัวเอง ใครที่ไม่น่ารักกับเราใครที่ทำให้หัวใจเราเจ็บใครที่ทำให้เราเหลือตัวเล็กนิดเดียวใครที่ทำให้เราไม่มีค่าเดินออกมาเลยค่ะ ถ้าเราจะแก่เราต้องแก่ไปแบบมีความสุขเท่านั้นถูกไหมคะ เหมือนกับในวันนี้นะคะยุ้ยมีความสุขมากๆที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งนะคะอยากจะขอบคุณขอบคุณพี่ชอนขอบคุณเชฟขอบคุณมาม่าขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตนี้มาและที่สำคัญขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงหน้าอยู่ด้วยขอบคุณนะคะ เพราะมีพวกคุณทุกคนถึงมีพวกเราในวันนี้ สัญญาได้ไหมคะว่าจะมีพวกเราตลอดไปสัญญาไหมคะ สัญญาไหมคะ โอเคค่ะยุ้ยก็เหมือนกันนะคะยุ้ยก็สัญญาว่าจะมีทุกคนตลอดไปเหมือนเพลงเพลงนี้ค่ะ เธอยังคงมีฉันค่ะ ช่วยยุ้ยร้องด้วยนะ เธอยังคงมีฉัน หรือลืมเลือนกันไปแล้ว ดวงตายังมีแวว ของการรอเธอเสมอ อยากให้อยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่เพื่อคุยกับฉัน ซับน้ำตาให้กันและกัน แบ่งปันความฝันที่มี ห่างไกล แสนไกลเพียงใด ยังคิดถึงกันเสมอ หากแม้ ว่าไม่พบเจอ ตัวฉันก็ยังอุ่นใจ ไม่ว่าเธอ จะอยู่ที่ไหน เมื่อใดที่ฉันต้องการเธอจะมา เธอยังคงมีฉัน แม้วันเดือนนานเพียงไหน จะไม่หวั่นใดๆเพราะรู้ว่ายังมีเธอ ฉันรู้ว่ายังมีเธอ คิดถึงกันไหมคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้าใครที่ยังจำเพลงนี้ได้ เดี๋ยวช่วยยุร้องดังๆนะคะ หาก ไม่ว่าเธอ จะอยู่ที่ไหน เมื่อใดที่ฉันต้องการเธอจะมา เธอยังคงมีฉัน แม้วันเดือนนานเพียงไหน จะไม่หวั่นใดๆเพราะรู้ว่ายังมีเธอ ฉันรู้ว่ายังมีเธอ ฉันรู้ว่ายัง มี เธอ ขอบคุณค่ะ